มาพี่น้องมาเบิ่งภาคสอง ผู้แหลมเล่า
เช้าเช้าเช้า เดี๋ยวไม่มาฟัง
เนี่ยบ่ได้ติ
จะความยาวกว่าสันนะ หนวดกุ้งมัน
น้ำน้ำหนักได้บ่ฮะนี่
น้ำหนักได้แล้ว เพราะหนวดกุ้งอ่ะ
ที่หนวดกุ้งปันโทรทัศน์ฮะนี่ เอาจวดก่อน นั่นล่ะพอสร้างมันยัง มันยังถึง
เพราะว่าไม่
นั่นล่ะบวกหนึ่งหูสั้นสองร่องเนี่ย บวกสองลืมน้องลืมพี่ บวกสามบวกสี่บวกห้าเห็นป้าวานเมียอันบ่
ดีนะป้าดีนะป้า
บวกหกจอกหกฝนตกคิดว่าแดด จอกเจ็ดจอกแปดเห็นแดดว่ามันฝนพุ่นละ ก็ไม่ใช่โป้งเป้งสอยเป็นได้จากหัวว่าแต่ผมจำคำสอยเราบ่ได้เราสอยดีดี เราเป็นครูปัญญาภูมิชาวบ้านเรียงคำสอยตัว เราเราเฮ็ดหนังตะลุงไหม
ก็
ซื้อเหล้าพ่อใหญ่แม่ใหญ่โป้งเป้งสุดสะแนน คำสอยเป็นเขี้ยของน้องเลย เอาด้นเอาเลยเด้แนวระดับอาจารย์เนาะ ด้นเอาเลยคำสอยอ่ะ ว่าว่าไปว่าไปเนี่ยโค้งไปหมดเนี่ย โค้ง ถ้าบัดหัวอยู่ท้ายๆพุ่นละบัดหัว แต่ว่าเบิ่งกัน แนวผ้าหางผ้ามีพอแหลมแล้วว่านี่ล่ะแนวผ้าหางผ้ามีพะนะ ขนาดมารับนี่เนี่ยนี่อยู่ตลาดนี่พี่น้อง <laughs> คือตลาดสดคักเลยเนี่ย ว่าเราบังไฟอยู่หม้องอันแผงหมูเพิ่นมา <laughs> อันนี้แผงหมูมั้ย เนี่ยเขียงหมูเพิ่นนะ เราเราบังไฟเสยเราหางบังไฟเสยเหลาเรา
โอ้มาแล้วเว้ยบังไฟอะ
<laughs>
บังไฟมึง
ต้องมือเสร็จแล้วก็ขุนแหลม เพิ่นไปเลีย ว่าหางบ่เกิงมันไปตัดออกอีกล่ะ ผู้แหลมไป จังเป็นจังมาดอก
ดีแล้วฝนตกก็อะไรล่ะเนี่ย
บุญบั้งไฟพะนะ เคยมีบ่อัน อัน เคยมีบ่เมียงนครปฐมเอาบุญบั้งไฟอ่ะ
เออ ปลา ของแท้เลย ของแท้เลยของแท้ของแท้
สิหาจุดอยู่แถวนครชัยศรีพะนะมื้ออื่นน่ะ
เออเออเออพรุ่งนี้นคร อยุธยา
นี่เนี่ยแกจะไปจุด
อะไรงั้นก็เมืองอุบลเขาก็ยโสเขาก็ดำนาว่าเดือนสามแล้วเนาะ
เออ
พรุ่งนี้มันหยุดยุทธยาเลยเออ
ตรงนี้
บุกเมือง
นี่
ยาบอก
บุกเมืองเก่า
นี่ก่อนล่ำเกี่ยวกับบั้งไฟยะก่อนบ่ว่า
พรุ่งนี้เล่นเล่นไม่พอ
ก่อน
โอ้ยบ่บ่
ล่ำบ่มีเลยติ ก่อนผมว่าน่ะแล้วคันมันไปทองได้ม่วนคักล่ะ
บ่มีบ่มี
ของเฒ่าพ่อใหญ่บุญมีแสงยศ แล้วสิประกอบกันนี่พี่น้องบักอูรูดเอามาได้บักอูรูดเนี่ย
บ่มีบ่มี บ่มีสักเลย ตัดที่ไหน
คืบที่หนึ่งอิหยังกับพ่อใหญ่บุญมีล่ำว่าหั่น
นะ
คืบที่หนึ่งอิหยังคืบที่สองให้ผู้สาวแล่นนำหยังก่อนแล้วว่า
โอ้ย อยู่ไหนไว้
<laughs> ก่อนล่ำพ่อใหญ่บุญมี มาแล้วครับมาแล้วพ่อใหญ่ผู้แหลมข่อย อาจารย์บั้งไฟนี่ครับเนี่ย ปานแล้ว
ว่ามาได้
ปานแล้วอีกยักโบกกัน โอ้ยเอาไปเอามาเลยซ้ำกันกับบั้งไฟบัดนี้
เนี่ยเรา
มันต้องเล้าไหม ศิลปินกึบนะทั้งสี่มันต้องถอน เป็นสีสดสดทองว่ามันถอน <laughs> เออว่าสดทองไปไฟไหม้ทองไป
โอ้ยไปเนาะเอาไฟมาจุดทองเนาะ
เออ ไฟไหม้ทอง
โอ้กินเหล้าลงไปคิดจะไปหาเซิงเลย
เออ นี่มืนใส่ขาดิ ระวังมันหมื่นนะ ที่พ่อใหญ่
มาผู้ใดนี่ฮะ
โอ้ยถือเสียไปสิไปหาตีแม่นุ่ยตีนั่น มันกระนาตี เอาบรรยากาศหลังเวทีครับพี่น้อง ถ้าเบิ่งพ่อแหลมเฮ็ดบั้งไฟถ่าซ้ำเวทีเพิ่นได้กิน
ไปรถตู้
บรรยากาศหลังเวทีครับพี่น้อง ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ฝากกดติดตามนะเด้ออีพ่ออีแม่พ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่น้องป้องปายไทยอีสาน ไทยกรุงเทพไทยภาคเหนือภาคกลางหมู่นั่นล่ะ ช่องพ่อใหญ่วัน ลำเพลิน Official พ้อกันคลิปหน้าครับ